มีตั๋วกันแล้วหรือยังคะเพราะว่าตอนนี้เขามีโค้ดลดพิเศษสำหรับคนไทยเท่านั้นก่อนอื่นสแกน QR code ที่หน้าจอเข้าไปจองตั๋วกันค่ะ แล้วนี่ถ่ายหน้าจอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศ ญี่ปุ่นนะครับ จะมีให้ชมทุกๆวัน ทุกๆวันนะครับ
และคุณจะได้เข้าชมนะคะมีทั้งวันที่
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ vip tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ เอามาชมกันเลยดีกว่าครับ
ยิ่งใหญ่ของเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกด้วยตาตัวเองนะคะ
ครับ เดี๋ยวเอาคนหลบไปก่อนเนาะจะได้ไม่บังเลขนะครับจดเลยครับคราวนี้
อยากจะไปดูการประกวดอยากจะไปส่งเสียงกรี๊ดอยากจะไปส่งเสียงเชียร์นางงามที่ตัวเองรักต้องสุขภาพกายสุขภาพใจดีวันนี้เรามีโปรคุ้มๆมาฝากทางด้านโน้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ ภาพไม่ดีนะมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ปกติรู้สึกว่าชีวิตมันแบบไม่มีความหมาย นางงามแบบโอ๊ย ไม่ได้วันนี้ความออกไม่เกิดขึ้นแน่นอนและสุขภาพจะต้องดีแน่นอนเพราะว่าโปรโมชั่นวันนี้ดีมากๆนะคะเอาเรียกได้ว่าเป็นการดูแลสุขภาพแบบถูกใจ
โอเคนะครับเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากๆครับโชคดีโชคดีครับ
ให้มา21รายการและขวดนะคะ